สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ Martin Phu ครับ วันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปงาน Rado Novelty 2023 ซึ่งปีนี้ครับเขาจัดที่พัทยา และตอนนี้ครับผมกำลังนั่งอยู่เหมือนกับ private jet เลยครับเพื่อนๆ โอ้โห แบบสบายมากๆนะครับ Rado เขาเล่นใหญ่จริงๆ แต่จริงๆนะครับ อันนี้ที่นั่งอยู่เนี่ยครับ อยู่ในเป็นเหมือนกับ private jet ที่อยู่บนรถบัสนะครับ นี่ปีนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่า Rado เขาจะมีนาฬิการุ่นไหนที่เปิดตัวในปีนี้ และมีอะไรที่น่าสนใจ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามไปชมเลยครับ แล้วตอนนี้นะครับผมก็มาถึงงานของ Rado แล้วนะครับ บรรยากาศเขาจัดแบบสบายๆมากๆนะครับ ริมทะเลแล้วก็มีหาดทรายนะครับ เหมือนกับนี่เลยครับ นี่ในนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดของ Rado นั่นคือรุ่น Centric นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมีไปเวิร์กช็อปนะครับในการทำของที่ระลึกกับแบรนด์ Rado แล้วเรามาดูกันว่าวันนี้จะมีแขกรับเชิญคนไหนบ้าง ที่จะมาออกอยู่ในซีนของช่อง Martin Phu ครับ เพื่อนๆครับ และตอนนี้นะครับผมก็จะมาทำเวิร์กช็อปกับ Rado นะครับ แต่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นบรรยากาศของท้องทะเลนะครับ เป็นเวลาที่นานมากๆแล้วครับที่ผมเนี่ยไม่ได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Rado เนี่ยเขามีการทำเวิร์กช็อปอะไร จะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไป feel it พร้อมกันเลยครับ และตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมก็จะแวะมาทำเวิร์กช็อปในบรรยากาศแบบนี่ริมชายหาดเลยบรรยากาศดีมากๆนะครับ วันนี้ผมเลือกเป็นน้ำหอมกลิ่นที่ชื่อว่า Minty Fresh นะครับนี่ให้ความรู้สึกที่เย็นสบายแล้วก็สดชื่นนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกเอานี่เลยครับ ดอกไม้ต่างๆนะครับ ใส่เข้าไปทางด้านในนะครับ ก็จะกลายเป็น diffuser นะครับที่เราสามารถเอาไว้ปรับตกแต่งที่ห้องของเราแล้วก็สร้างบรรยากาศด้วยกลิ่นหอมครับนี่ น่ารักมากๆอันนี้เป็นสีที่ผมเลือกนะครับ แน่นอนว่ามา Rado ต้องมีสีเขียวครับ แล้วก็เลือกเป็นสีแบบเนี่ยเหมือนกับชุดที่ผมใส่มาวันนี้ แล้วก็เติมด้วยสีออกแนวชมพูครับ และเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเพื่อนๆผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับไปดูว่าปีนี้เนี่ย Rado เขามีนาฬิกาเรือนไหนที่น่าสนใจกันบ้างในงาน Novelty 2023 ครับ และตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ผมเนี่ยจะพาเพื่อนๆทุกคนครับมาชมความสวยงามของนาฬิกา Rado ในปีนี้ครับ สำหรับเรือนแรกที่อยากให้เพื่อนๆได้ชมนะครับมีชื่อรุ่นว่า Captain Cook High Tech Ceramic Skeleton ครับ สำหรับปีนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นปีที่พิเศษของ Rado มากๆนะครับเพราะนาฬิกาเรือนนี้ครับเขาเปิดตัวมาพร้อมกับ Global Brand Ambassador คนล่าสุดของ Rado นั่นก็คือจีชางอุกนะครับเป็นภาพเปิดตัวที่เท่มากครับแล้วก็หล่อมากๆใส่นาฬิกาเรือนนี้ออกมาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เขาเลยมาด้วยเครื่องรุ่นใหม่ล่าสุดครับเป็น Rado Caliber R808 กลไก automatic สำรองพลังงาน 80 ชั่วโมงกันสนามแม่เหล็กด้วย Nivachron Hairspring ผ่านการทดสอบ Tested in Five Position ทำให้นาฬิกาเนี่ยมีความเที่ยงตรงที่สูงบริเวณศูนย์กลางของนาฬิกาเนี่ยจะเป็นสีแบบ Brush Rose Gold นะครับตัวเรือนเรือนนี้ 43 มิลลิเมตรครับวัสดุจะเป็น Matte Plasma High Tech Ceramic นะครับก็คือจะเป็นสีออกเทาๆนะฮะแล้วก็เป็นแบบด้านการขึ้นตัวเรือนของเขาก็เป็น Monoblock Construction ก็คือเป็นแบบชิ้นเดียวนะครับเป็นอะไรที่ผลิตยากมากแล้วก็ทำให้การมีความสวยงามมีความแข็งแกร่งมากๆนะครับในส่วนของขอบนาฬิกาจะเป็นสี Rose Gold ใช้เทคนิค PVD บน Steel แล้วก็ Turning Bezel นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอบของเขาเนี่ยก็จะมี detail ของความเป็นแบบสีเหมือนแบบ Rose Gold ที่ตัดกับตัวเรือนแล้วก็ตัวขอบ bezel ที่เป็นลักษณะของสีแบบ Matte Plasma Tech Ceramic ที่เป็นสีเทาคือเป็นอะไรที่ดูกลมกล่อมแล้วก็ลงตัวมากๆนะครับ ในส่วนของกระจกครับก็จะเป็น Gray Tinted นะฮะ Sapphire Crystal ทรง Box Shape อันนี้ก็เป็น detail รายละเอียดเล็กๆนะครับที่น่าสนใจว่าเขามีการใส่สีเข้าไปใน Sapphire Crystal ด้วยนะครับแล้วก็เคลือบสารกันการสะท้อนนะครับทั้งทางด้านนอกแล้วก็ทางด้านในเพราะฉะนั้นเนี่ยเรือนนี้ถึงแม้ว่าทางด้านหลังเนี่ยเขาจะโชว์กลไกแบบ skeleton ซึ่งเป็นอะไรที่สวยงามมากๆนะครับแต่สามารถที่จะอ่านเวลาได้ง่ายใช้งานได้จริงครับเพื่อนๆเรือนนี้กันน้ำถึง300 เมตรพร้อมที่จะออกไปลุยกับเพื่อนๆในทริปต่างๆหรือใช้งานแบบ everyday use ได้เลยนะครับหลักบอกเวลาของเขาเนี่ยก็จะมีสารเรืองแสงที่เรียกว่า Super Luminova เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราออกไปผจญภัยในยามค่ำคืนเราก็สามารถที่จะมองเวลาได้อย่างชัดเจนนะครับ ทางด้านหลังนาฬิกาจะเป็นแบบหลังเปลือยนะครับแล้วก็วัสดุที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นไทเทเนียมนะครับด้วยความที่ Rado เนี่ยเขาเป็น Master of Material นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรือนนี้เรียกว่าเป็นการรวมที่สุดของที่สุดในด้าน Material และความล้ำสมัยนะครับมาอยู่ในเรือนนี้เลย ใครที่กำลังมองหานาฬิกาที่มีความล้ำสมัยนะครับ มีวัสดุที่แตกต่าง ป้องกันรอยขีดข่วน เหมาะกับการใช้ชีวิตประจำวัน การเดินทางออกไปท่องเที่ยวผจญภัย หรือจะแวะมาเที่ยวทะเลเหมือนในคลิปนี้นะครับ เรือนนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆ กับกัปตันคุก High Tech Ceramic Skeleton ครับ สำหรับนาฬิกาเรือนต่อไปนะครับ ก็เรียกว่าเป็นนางเอกของงานในวันนี้เลย ก็คือนาฬิกา Rado ที่มีชื่อว่า Centric ครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากความงามอันน่าทึ่งของทะเลทราย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมวันนี้เนี่ยผมถึงเดินทางมาที่พัทยา ก็เพื่อมาชมความสวยงามของหาดทราย ท้องทะเล ท้องฟ้า และนาฬิกา Rado Centric นั่นเองครับ ปีนี้ผมว่า Rado เขาทำการบ้านมาดีมาก เขามีการ launch นาฬิกาเนี่ยในกลไกที่เป็นแบบ automatic นะครับ แล้วก็กลไกแบบควอตซ์เรียกว่ามี choice ให้เลือกนะครับ แล้วก็ทำให้ผู้หญิงเนี่ยได้มีโอกาสใส่นาฬิกาเรือนเล็กที่เป็นกลไกแบบ automatic ด้วย เพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมเลยเลือกมาเป็นงานคู่ครับ มี 2 ขนาดด้วยกันนะครับ เรือนเล็กจะอยู่ที่ขนาด 30.5 มิลลิเมตร เรือนใหญ่จะอยู่ที่ 39.5 มิลลิเมตรครับ ทั้ง 2 เรือนนี้นะครับ ตัวเรือนของเขาเนี่ยจะเป็น stainless steel ที่มีการใช้เทคนิคก็คือ PVD ในการที่ทำให้เกิดสีสันที่มีความสวยงาม และแน่นอนว่าสีที่เขาใช้เนี่ยก็เป็นสีแบบ rose gold ตัดกับทุกอย่างที่มีความเป็นสีน้ำตาลและดูกลมกล่อมลงตัวมากๆนะครับ หน้าปัดของเขาเนี่ยจะมีความเป็น brown sunray แล้วก็จะมีการใช้เทคนิคนะครับ เหมือนแบบ 3D 3 มิติ ในการที่จะทำให้เขาเนี่ยมีการเล่นแสงที่สวยงามมากยิ่งขึ้น แน่นอนว่ากระจกของเขาก็ต้องเป็น sapphire crystal นะครับ แล้วเขามีการขยายให้กระจกเนี่ยนะครับไปอยู่ติดกับขอบตัวเรือนเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับ บริเวณหลักบอกเวลาแน่นอนว่าเรือนนี้เนี่ยครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเป็นหลักเพชร เราถึงมีคำว่า jewelry นะครับ jewelry เนี่ยจะอยู่ที่บริเวณตรงกลางนาฬิกา แล้วก็อยู่เหนือวันที่นะครับก็คือบริเวณ 6 นาฬิกา เพื่อบ่งบอกว่านาฬิกาเรือนนี้นะครับเป็นเพชรแท้อย่างแน่นอน และเปรียบเสมือนกับเป็นเครื่องประดับที่สามารถจะบอกเวลาได้นะครับ ความเป็นสีน้ำตาลของหน้าปัดเนี่ยนะครับเพื่อนๆ วัสดุที่เขาจะมาใช้ลิงก์กันเนี่ยเขาก็เลือกใช้เป็น High Tech Ceramic สีน้ำตาล ซึ่งทำออกมาได้ลงตัวมากๆนะครับ แล้วก็นาฬิกาเรือนนี้นะครับทั้งเรือนเล็กแล้วก็เรือนใหญ่เนี่ยนะครับสามารถที่จะโชว์กลไกทางด้านหลังได้ ให้เห็นความสวยงามนะครับของกลไกของ Rado ถ้าเป็นเรือนที่มีขนาดใหญ่นะครับตัวเรือน 39.5 มิลลิเมตรจะใช้ Rado Caliber R763 สามารถสำรองพลังงานได้ถึง 80 ชั่วโมง ถ้าเป็นนาฬิกาที่เป็นเรือนเล็กครับเพื่อนๆ ขนาดตัวเรือนอยู่ที่ 30.5 มิลลิเมตรเขาจะใช้กลไก Rado Caliber R582 สำรองพลังงานได้ 48 ชั่วโมงครับ ก็เรียกว่าเป็นนาฬิกาทรงกลมที่ออกแบบได้อย่างนุ่มนวลนะครับ แล้วก็มีความสวยงาม สะท้อนคอนเซปต์ของเขาเลยก็คือเสียงกระซิบแห่งเนินทราย แล้วก็ความทรงจำนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรือนนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ผมว่ากลมกล่อมลงตัวมาก แล้วก็ทำให้คุณผู้หญิงเนี่ยได้นาฬิกาเรือนเล็กที่เป็น automatic นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนาฬิกาของ Rado เนี่ยบอกแล้วว่าป้องกันสนามแม่เหล็กได้ด้วย Nivachron Hairspring แล้วก็ผ่านการทดสอบแบบ Tested in 5 Position อยู่แล้ว กันน้ำลึก 50 เมตร แล้วก็รับประกันอีก 2 ปีเต็มนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มาก โดยเฉพาะใครที่กำลังมองหานาฬิกาทรงกลมที่มีความหรูหรา แล้วก็แตกต่างด้วยวัสดุนะครับ และอยากจะใส่เป็นคู่กันคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย ผมแนะนำเป็นเรือนนี้เลยครับ กับ Rado Centric Automatic Diamond ครับ นอกจากนี้ครับยังมีอีกหนึ่งเรือน ผมเลือกมาให้เพื่อนๆชม เป็น Centric แต่เป็น White Centric นะฮะก็คือเป็นสีขาว ต้องบอกว่านาฬิกา Rado เนี่ยจะมีชื่อเสียงอยู่อีกหนึ่งสีก็คือสีขาว ถ้าใครเคยมอนิเตอร์นะครับว่าการที่เราจะหานาฬิกาที่มีวัสดุที่เป็นสีขาวเนี่ยในวงการเนี่ยจริงๆเนี่ยที่เชี่ยวชาญเนี่ยมีอยู่เพียงไม่กี่แบรนด์ Rado เนี่ยก็จะมีรุ่น True Square นะครับที่มักจะมีสีขาวมาแล้ว แล้วรุ่น Centric เนี่ยก็มีสีขาวด้วยเช่นเดียวกัน ข้อดีก็คือว่าเวลาที่เพื่อนๆใส่สีขาวเนี่ยเราจะสามารถแต่งตัวได้กับทุกลุคเลย แล้วก็นาฬิกาเนี่ยจะมีความกลมกลืนไปกับสีผิวของเรานะครับ แล้วเวลาที่เพื่อนอาจจะไปปฏิบัติธรรม หรือเดินทางหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ต้องการลุคที่มีความแบบคลีน อาจจะใส่เป็น white suit กับรองเท้าส้นสูง แล้วก็ใส่นาฬิกาที่เป็นแบบเรือนสีขาว นั่นก็เป็นเทคนิคการแต่งตัวแบบ monocolor ครับ ก็จะสร้างพลังแล้วก็ Impact ว่าเราเนี่ยใส่ใจทุกๆรายละเอียด แน่นอนว่าสีขาวของ Rado เนี่ยก็เป็นอีกเรือนหนึ่งที่น่าสนใจขายดี และน่าจะมีไว้ครอบครองครับ เดี๋ยวเรามาดูนาฬิกาเรือนถัดไปกันนะครับ ว่าจะเป็นเรือนไหน และสำหรับนาฬิกาเรือนที่3นะครับเป็นทรงนาฬิกาที่กำลังมาแรงมากๆ นั่นก็คือนาฬิกาทรงสี่เหลี่ยมที่มีชื่อรุ่นว่า True Square Skeleton ครับ นาฬิกาเรือนนี้ต้องบอกได้เลยว่า ผมมี1ท่านนะซึ่งเป็น FC ในช่องก็คือคุณวงเนี่ยเรียกว่าถอยนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเรียกว่าใส่เป็นคนแรกๆของประเทศไทย ผมคิดว่าน่าจะเป็นคนแรกเลย ซึ่งในปีนี้ครับผมคิดว่านาฬิกาทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยมาแน่นอน แล้ว Collection True Square เนี่ยเป็นตัวอย่างของความสมบูรณ์แบบในการที่เขาใช้การเชี่ยวชาญทางด้านวัสดุ แล้วก็การออกแบบที่เป็นนวัตกรรมของ Rado ตัวเรือนของเขาเนี่ยจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมขนาด 38 มิลลิเมตรนะครับ แต่ดีไซน์เหล่านี้เพื่อนๆ ใช้เทคนิคในการออกแบบที่จะทำให้ทรงสี่เหลี่ยมที่ดูแข็งแกร่งเนี่ยมีความเรียกว่า curve แล้วก็มีความเป็นแบบ soft cornered นะฮะทำให้ดูแบบหรูหราแล้วก็น่าสนใจ แล้วเวลาที่เราใช้งานเนี่ยนะครับในขอบมุมต่างๆเนี่ยเรียกว่าจะพริ้วไหวไปตามข้อมือและการใช้งานของเราเลยนะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้ Rado เขาจัดเต็มด้วยกลไกแบบ skeleton แล้วก็เป็นเครื่องรุ่นใหม่อีกเช่นเดียวกันนะครับ จะเป็น Rado Caliber R808 สำรองพลังงานได้ 80 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ย R808 เนี่ยผมคิดว่าหัวใจสำคัญที่สุดก็คือว่าเขามีการทำเครื่องเนี่ยให้สามารถโชว์กลไกแบบ skeleton ได้อย่างสวยงาม เราจะเห็นการตกแต่งลวดลายที่เรียกว่า Croix de Genève เนี่ยอยู่บนหน้าปัดของเขาเลยนะครับ และหน้าปัดของเขาเนี่ยจะเป็น skeleton ที่เป็นแบบเหมือนกับ two level dial นะครับ แล้วมีการขัดปัด finishing มีการโชว์ชิ้นส่วนต่างๆ ที่เขาออกแบบมาเป็นอย่างดี ที่สำคัญครับ เป็น skeleton ที่อ่านเวลาง่ายนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ตัวหลักบอกเวลาของเขาเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเขาทำออกมาได้อย่างชัดเจน แล้วก็มีสารเรืองแสง Super-LumiNova นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลายามค่ำคืนเนี่ยก็ยังสามารถดูเวลาได้นะครับ แน่นอนว่ามีสีมาให้เลือกเนี่ยถึง 3 สีด้วยกันนะฮะก็คือเป็นสีขาว สีดำ แล้วก็เป็นสีที่เป็นแบบสีเงิน metallic ผมเนี่ยก็ต้องเลือกเป็น Plasma High Tech Ceramic อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยมีอยู่แล้ว 1 เรือน เป็นแบบหน้าเรียบ แล้วก็เป็นสีแบบน้ำเงิน ผมบอกได้เลยว่าใส่สบายมากเพื่อนๆ คือเบาเข้ากับลุคต่างๆได้ดี ใส่แล้วก็แบบมี character นะครับ แล้วก็เรือนนี้เนี่ยกันน้ำ 50 เมตรนะครับ ตอนที่ผมมางานในวันนี้นะครับ กระเป๋าผมเปียกนะฮะ รองเท้าผมเปียกเพราะมีฝนตกในช่วงเช้า แต่ไร้ความกังวลครับ เพราะว่าวัสดุตัวเรือนที่เป็น High Tech Ceramic หรือ Plasma High Tech Ceramic เนี่ยเพื่อนๆ เรียกว่าใส่ลุยฝนกันได้เลยนะครับ เรือนนี้ของจริงสวยมากๆ และต้องชมว่ากระจก sapphire crystal ของเขาเนี่ยที่ป้องกันรอยขีดข่วน เขามีการเคลือบสารกันสะท้อนเนี่ยมาอย่างดี เรือนนี้ครับกระจกเนี่ยจะต้องใสวิ้งมากๆ เพื่อที่จะโชว์ความสวยงามของ skeleton ที่อยู่ทางด้านหลัง แล้วมันจะมี part ที่เรียกว่ามองแบบ see-through ทะลุไปถึงทางด้านหลังเลยนะฮะสวยงามจริงๆ พอพลิกดูทางหลังก็จะเห็นตัวเรือนโชว์กลไกทั้งหมดนะครับ แน่นอนว่าบานพับแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นไทเทเนียมนะครับ เพราะฉะนั้นเรือนนี้ไม่ต้องกังวลในเรื่องของน้ำหนักนะครับ เพราะเบามาก ไม่ต้องกังวลในเรื่องของรอยขีดข่วน แล้วก็ยังปรับอุณหภูมิให้เข้ากับร่างกายของเราได้นะครับ วันนี้ครับเรามาเดินเล่นอยู่ริมทะเล อุณหภูมิของร่างกายกับอุณหภูมิของนาฬิกาเนี่ยเราจะไปด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆนะครับ เรือนนี้บอกเลยว่าเขาออกแบบ skeleton มาได้ดู modern ดูทันสมัย แล้วก็มีความ futuristic นิดๆสำหรับผมเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเขามีความเป็นแบบ modern classic อยู่ในการออกแบบ เรียกว่าซื้อไปแล้วเนี่ยใส่กันได้ยาวๆเลยนะครับ เรือนนี้เป็นอีกเรือนหนึ่งที่ผมเชียร์มากๆสำหรับ True Square Skeleton ในปี 2023 ครับ และหลังจากนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับแขกที่มาร่วมงานในวันนี้บ้างดีกว่าว่า ผมเนี่ยจะเจอใครบ้าง แล้วก็จะมีอะไรไปพูดคุยหรือไปสัมภาษณ์เขาบ้าง พร้อมแล้วเดี๋ยวตามมาเลยครับ นี่เป็นไงครับเพื่อนๆ บรรยากาศยามเย็นเดี๋ยววันนี้เราจะมาดินเนอร์กันภายใต้ นี่ครับแสงเทียนท้องฟ้าทะเล แล้วก็นี่ครับ รับชมนาฬิกาสวยๆนะครับ Rado เขาแน่นอนว่าเป็น Master of Material นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคอลเลกชันของเขาเนี่ยก็จะมาจากแรงบันดาลใจที่มาจากวัสดุต่างๆนะครับ และตอนนี้นะครับทุกคนก็อยู่กับคุณทรายคุณทรายสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เจอนานมากสบายดี
สบายดีค่ะพี่
วันนี้เราเตรียมตัวมาแบบตรงธีมเนาะ
ตรงธีมค่ะแต่เดี๋ยวขอแอบไปเปลี่ยนข้างล่างนิดนึงก่อน
นี่ นี่ริมทะเลวันนี้น้องเบบีมาด้วยใช่ไหมครับ
เบบีมาด้วยค่ะ
คุณทรายเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ใช่ก็เรื่อยๆค่ะพี่
อืม
อืม
ไม่ได้มาทะเลนานแล้วส่วนตัวของผมคุณทรายเป็นไงบ้างวันนี้เขาจัดงานแบบ
หนูก็ไม่ได้มาค่ะหนูมาพัทยาหนูวิ่งตรงมาเพื่อไปกินแล้วกลับบ้าน
นี่ วันนี้เราก็จะมากินเหมือนกันตรงนู้นแต่ว่าเราก็จะอยู่ในบรรยากาศที่แบบโอ้โฮสบายมีความเป็นธรรมชาตินี
<chuckles> ใช่ ดีมากใช่ อันนี้เขาเป็นใจกับเรามากเลยนะคะเพราะว่าที่จริงอะหนูอะมาถึงแต่เมื่อวานฝนตกถล่มมากพี่แต่ตอนนี้คือเปิดโล่ง
่ อืม เปิดโล่งแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นครับบรรยากาศแบบนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูนาฬิกาสวยๆกันดีกว่าครับ และตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราก็อยู่กับทีมงานของ Rado นะครับนั่นก็คือคุณเจคุณเจสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับคุณจ๊อบสวัสดีครับ
สบายดีนะครับ
สบายดีครับผม
คุณเจครับใส่นาฬิการุ่นไหนของ
อ่า
Rado มาครับวันนี้
วันนี้ก็ต้องเป็นตัว Captain Cook High Tech Ceramic นะครับแต่อันนี้เป็น gen แรกนะครับเพิ่งเป็นตัวที่ขายดีตลอดกาลเรียกว่าตัวนี้ที่ผมใส่เนี่ยเป็นโนหนึ่งตลอดกาลติดลมบนไม่มีแผ่วเลยประมาณนี้
อืม ได้ข่าวว่าวันเนี้ยจะมีรุ่นใหม่สีใหม่ด้วย
นะ ถูกต้องครับผมได้จัดแสดงในงานแล้วแต่พระเอกตัวกัปตันคุกเนี่ยเป็นพระเอกของงานเนาะแต่ว่านางเอกตัวเด่นตัวดังของเรานะครับคือตัว Centric นะครับซึ่งจะเห็นในวันนี้ว่าคอลเลกชันที่เราจัดริมทะเลมันมีความหมายคือเป็น
ครับ อา ว้าว
Sand and Soul นะครับเพราะว่าในส่วนของคำว่าทะเลทรายเนี่ยใน
ว้า ว
Centric เนี่ยมันที่เขาเอามาประกอบกันเนี่ยเพราะว่าในความร้อนแรงของทะเลทรายเนาะก็จะมีความนุ่มนวลและความสวยงามความหรูหราของ Centric
นี
อา ประมาณนั้นครับผม
ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมวันนี้เราถึงได้มาจัดงานกันแบบริมทะเล
ถูกต้องครับผม
มีหาดทราย โอ้โฮ แล้วก็มีท้องฟ้า แล้วก็มีนาฬิกาสวยๆ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ปีนี้ Centric มาแน่นอนสำหรับนาฬิกาผู้หญิง
ใช่ครับผม
กัปตันคุกเนี่ยเขาเจ๋งอยู่แล้ว แน่นอนว่าเขาก็จะมีรุ่นใหม่สีใหม่ แล้วก็เป็นหน้าปัดที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น
ถูกต้องตัวนั้นเป็นอ่ะแอบอุบไปนิดนึงว่าตัวนั้นเป็น brand ambassador ชาวเกาหลีคือคุณจีชางอุกที่ใส่อยู่เป็นตัวโปรโมทหลักๆเลยนะครับตัวนั้นน่ะถ้าตัวเนี้ยจะมีความรู้สึกแบบ
อืม นี่
Luxury แล้วก็มีความแบบglossy เยอะแต่เรือนนั้นน่ะจะสี matte กว่าเป็นสีด้านกว่าแต่งตัวง่ายกว่าและที่สำคัญ street กว่า อ่ะขออีกนิดนึงตัวนั้นนะครับที่สำคัญที่สุดคือเครื่องเป็นเครื่องใหม่ล่าสุดเป็น R808 นะครับซึ่งมีการ
นั่นสิ
improve จากเครื่องเดิมที่อยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นไปอีก
โอ้โฮ
นี่แหละครับคือพระเอกและนางเอกของงาน
นี่เพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูพระเอกและนางเอกของงานนะครับ แต่ได้ข่าวว่าเราก็มีไดสตาร์หน้าใหม่ตัวใหม่ด้วยเช่นเดียวกัน
ถูกต้อง ถูกต้องเป็นนาฬิกาตัวเซรามอสซึ่งเป็นสีปีนี้อย่างที่คุณจ๊อบเลือกไปใส่ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับว่าตัวนี้เป็นสีเงินและในงานนะครับโชว์3สีเป็นสีคล้ายๆกับตัวที่คุณจ๊อบใส่นะครับแต่ว่าทำด้วยเซรามอสนะครับผม่แล้วก็มี3สีคือสีน้ำเงินสีเขียวและสีเทาอยากให้เพื่อนๆเลือกสรรดูเพราะเป็น
ครับ นี
DiaStar ที่กับ renew ใหม่แล้วก็ modern ที่สุดแล้วตอนนี้นะครับผม
นี
ทุกค่นสามารถใส่ได้อย่ามองว่านาฬิกาสำหรับคนสูงอายุไม่จริงครับ
นี่
ทุกคนสามารถใส่ DiaStar ได้ไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็ตามเราพร้อมให้กับลูกค้าทุกเพศทุกวัยครับผม
นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆ Martin Phu ยังใส่ไดสตาร์เลย แล้วเรือนนี้ขายดีมาก
ถูกต้องจาก
แล้วเดือน
ที่ต้องขออนุญาตเสริมคุณจ๊อบนิดนึงถ้าไม่ได้คุณจ๊อบเรือนนี้จะไม่ติดลมบนแน่นอน
ครับ โอ้โฮ ลอยนะครับ
จากที่ผ่านมาเรือนนี้นะครับขายได้เรื่อยๆอยู่แล้วพอคุณจ๊อบไปใส่ปุ๊บกระโดดมาเป็น top 10 ของเราทันทีที่คุณจ๊อบเอาไปใส่อันนี้ยกเครดิตให้ทางคุณจ๊อบ Martin Phu เลยครับผม
โอ้โฮขอบคุณมากเลยครับคุณเจ พูดอย่างเงี้ยผมลอยเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเรือนใหม่ของปีนี้จะเป็นยังไง แต่ผมเนี่ยแอบดูมาแล้วเมื่อกี้ สวยมาก
สุดๆครับ
สวยมากๆ ทุกคนต้องมีครับ
สุดๆ
เดี๋ยวตามผมมาดูเลยครับ วันนี้ขอบคุณคุณเจด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
และตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมอยู่กับแอดเป้นะครับ นี่แห่งช่อง Cinere Closet นะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับคุณเป้เองก็ยังเป็นแอดมินกิตติมศักดิ์ประจำเพจของ Rado Society Thailand ด้วยนะครับ วันนี้แอดเป้มาด้วยลุคอะไรครับ มา Feel It ด้วยลุคอะไรครับผมวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตส่งไมค์ให้แอดเป้นิดนึงนะครับนี่
ครับ ก็ด้วยธีมของ Rado วันนี้ก็จะเป็นธีมโทนสีน้ำตาลสีส้มสีทองเนาะ
ครับ
โดยตามธีมของเขาก็คือ Whisper of Dune and Dream นะฮะผมก็เลยจัดชุดมาเป็น Seersucker Cotton สีครีมครีมนะครับเป็นสูทเนาะแล้วก็ตัวเสื้อเชิ้ตก็จะเป็นสีแบบออกแซลมอนหน่อยแล้วก็รองเท้าก็จะเป็นสีน้ำตาลส้มครับ
ว้าว นี่
อืม
แล้ววันนี้เนี่ยแอดเป้เลือกใส่นาฬิกาเรือนไหนของแบรนด์ Rado ครับ
ตัวนี้แน่นอนครับ Daystar ครับสีทอง นะครับผม ก็เข้ากับลุคนี้เลยที่เป็นแบบสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยก็มีสีทองเพิ่มมาก็จะแบบยิ่งดูชายกว่าเดิม
วันนี้ นี่ใครชอบแบบเรือนทองนะครับแนะนำเป็นเรือนนี้เลยนี้แบบพิเศษมากเลยมีการประดับตกแต่งใครชอบนะครับเรือนที่แบบเรียบง่ายสีเงินก็แบบของ
อืม ครับ
Martin Phu ได้เลย
อืม
วันนี้เรามาพัทยาคุณเป้รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็อากาศกำลังดีเลยครับ
ครับ
ร้อนกำลังดี
ร้อนกำลังดีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเลือกใส่เป็นเนี่ยครับเป็นซาฟารีแจ็คเก็ตที่เป็นลินิน
ครับ อืม
เพราะว่าอากาศตอนนี้เนี่ยโอ้โหเรียกว่าเป็นหน้าร้อน summer มากๆรองเท้าก็ใส่เป็นรองเท้าที่มีความเป็นหนังกลับสบายๆแล้วก็เป็นกางเกงที่สีเข้าธีมกับเสื้อแจ็คเก็ตนะครับเห็นไหมคุณเป้ก็ใส่เป็น seersucker
ใช่ครับ
นี่ ตอนนี้คุณเป้ได้มีโอกาสเดินชมงานแล้ว
ใช่ครับ
มีนาฬิการุ่นใหม่หลายรุ่นที่เปิดตัวใช่ไหมครับ
ใช่
นี่เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเห็นว่าเอ๊ะเป็นยังไงนะครับติดตามได้ทั้งในช่อง Martin Phu และช่อง Signore Closet นะครับโอเคขอบคุณคุณเป้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับคุณจ๊อบ
และตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมอยู่กับเฮียจุ้ยนะครับพี่จุ้ยสวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับคุณจ๊อบสวัสดีครับ
นี่ใครที่ติดตามช่องผมต้องเห็นเฮียจุ้ยแน่นอนแห่งร้านลานทองนาฬิกาจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับผม
วันนี้เฮียก็มาร่วมงานของ Rado ด้วย
ใช่ครับ
เฮียครับปีนี้ Rado เป็นยังไงบ้างมาแรงแล้วปังไหมครับ
ปีนี้ผมว่ารุ่นที่ปังเลยนะฮะก็จะเป็นกัปตันคุกสีใหม่ใช่ไหมฮะ
นี่ สวยมาก
สวยมากครับสวยมากด้วยความที่ทำออกมาเป็นสีที่ไม่ซ้ำใคร
นี่
แล้วก็สีสันออกมา match กันมาก
แมทกันมาก
ใช่ครับ
ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆตัวกัปตันคุกรุ่นใหม่เมื่อกี้ผมไป preview มาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ไปจับของจริงมาเรียบร้อยแล้วหน้าเขาเป็น skeleton ด้วย
ใช่
แล้วเป็นเครื่องรุ่นใหม่และสีใหม่อันนี้คือเฮียว่ามาแรงแน่นอน
ครับ มาแรงแน่นอนครับ
ตัวที่2ครับเฮียว่าเป็นรุ่นไหนดีครับ
ก็น่าจะเป็น Centric
นี่
ใช่แล้วปีนี้เป็น ปีที่มาแรงคือ Jubilee ที่เอา Jubilee ขึ้นมาบนหน้าปัดนะครับก็น่าติดตามตัวนี้นะครับ
Centric นี้ถือว่าเป็นตัวไฮไลท์ของงานเลยแล้วเขามีหลากหลายไซส์ด้วยจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ข้อมือขนาดไหนนั้นใส่ได้หมดเป็นนาฬิกาทรงกลมที่มีความคลาสสิก
ใช่ครับ
อีกสักหนึ่งเรือนครับเฮียชอบเรือนไหนครับ
ก็จะมีTwo Skeleton ตัวนี้ก็น่าติดตามครับตัวนี้
นี่
มี3สีครับมีสี black แล้วก็สีขาวนะครับแล้วก็เป็นสีเทานะครับอันนี้เป็น่สีที่น่าติดตามอีกสีหนึ่งครับ
นี เห็นไหมครับเพื่อนๆ True Square ผมบอกแล้วว่าเป็นนาฬิการุ่นหนึ่งที่ผมเนี่ยชื่นชอบแล้วปีนี้เข้ามาเป็นหน้า skeleton นะเฮียเนาะ
ถูกครับปีนี้ Skeleton มาแรง
มาแรงจริงๆต้องบอกว่า Daystar ก็มีเป็น skeleton แต่ยังไม่มีของจริงให้เราดูครับ เดี๋ยวถ้ามีนะเพื่อนๆช่อง Martin Phu ต้องรีวิวอย่างแน่นอนเฮียครับบรรยากาศของงานในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้ก็ดูชิลๆสบายริมทะเลนะครับเข้ากับธีมดีเลยครับ
นี่ ก็ถือว่าเป็นโชคดีที่ผมเนี่ยได้มีโอกาสมาเจอเฮียอีกหนึ่งครั้งในงาน Rado นะครับนี่ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถไปติดตามใน ร้านของเฮียได้ลานทองนาฬิกานะครับนี่อันดับหนึ่งครับยอดขาย Rado ของประเทศไทยขอบคุณเฮียมากๆนะครับ
ขอบคุณคุณจ๊อบมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ และตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราอยู่กับคุณปอนรีวิวนะครับคุณปอนสวัสดีนะครับนี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นอกจากมางานเปิดตัวแล้วเนี่ยผมได้เจอเพื่อนๆในวงการเยอะแยะเต็มไปหมดเลยหนึ่งในเรียกว่ายูทูบเบอร์ที่มีนาฬิการีวิวที่ว่าเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วก็คือคุณปอนคุณปอนปีนี้คุณปอนคิดว่าของ
ครับ
Rado เนี่ยมีเรือนไหนที่น่าสนใจบ้างครับ
ถ้าเอาเรือนน่าสนใจจริงๆเนี่ยผมต้องบอกว่า คืออยากให้มามอง Daystar อีกครั้งหนึ่งครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ย
เออ
Daystar มันจริงๆมันถือว่ามันดังอยู่แล้วละใช่ไหมครับคุณจ๊อบก็คือเรือนทองของเขาอะก็เรียกว่าเป็น timeless อมตะอยู่แล้วแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยผมเริ่มเห็น Rado เขามีการพยายามจะทำให้ Daystar มันกลายมาเป็นเรือนที่เรียกว่าวัยรุ่นหรือว่าคนรุ่นใหม่สนใจมากขึ้น
อืม
เช่นพวกตัวเรือนเงินๆอ่ะอย่างอันนี้ใช่ไหมฮะ
นี่
อย่างอันเนี้ยผมถามคุณจ๊อบง่ายๆเลยว่าระหว่างไอเนี้ยกับเรือนทองอะรู้สึกอันนี้ใส่ง่ายขึ้นไหม
อันนี้ใส่ง่ายขึ้นมากๆครับเพื่อนๆแล้วก็ดู
ครับ
modern แต่มีความแบบ
ใช่
Vintage ในแบบฉบับของ Daystar
ก็ยังได้กลิ่นอายอยู่เพราะจริงๆเริ่มต้นเขาเป็นเรือนเงินก่อนใช่ไหมครับ
อาใช่ครับ
ดังนั้นพอตอนนี้ผมว่าพอเขาไม่เริ่มกันมีการนำเอาเรือนสีเงินมาทำให้หน้าตามัน clean ขึ้นแล้วก็ดู modern มากขึ้นแต่ว่าความเป็น Daystar มันก็ยังครบอะไรเงี้ยผมก็เลยมองว่าปีนี้ Daystar น่าจะมาจริงๆน่าจะมานานแล้วแต่ว่าปีนี้น่าจะมาเป็นพิเศษเพราะว่าตัวพิเศษสวยๆมีเพียบเลยใช่ไหมครับ
ครับ นี่
อ่า
และในงานนี้เขาก็มี Daystar ด้วยเดี๋ยวเพื่อนๆต้องตามมาดูว่าปีนี้เขามีความพิเศษยังไงกับ Daystar คุณปอนได้เห็นแล้วใช่ไหมครับ
อ่า ผมแอบเห็นมาแวบๆแต่ว่าตัวที่อยากดูจริงๆยังไม่ได้เจอ
นี่ นี
อ่าใบแบบนี้แล้วกันครับ
่ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณปอนรีวิวบอกแล้วว่า
ครับผม
Rado มาแน่นอนถ้าของผู้ชาย Daystar ก็น่าสนใจของผู้หญิง
ใช่ครับ
Centric ก็น่าสนใจ
เมื่อกี้ไปลองมาละเป็น Centric เรือนเล็กนะครับก็ Centric เป็นเรือนหนึ่งที่จริงๆผมไม่ได้สนใจมากนะอันนี้พูดตามตรงแต่ว่าพอได้ลองใส่ลองขึ้นข้อมันใส่ง่ายมากแล้วก็กระจกของเขาว่าทรงมันจะแบบมีเอกลักษณ์มากๆเลยคืออยากให้มาดูตัวจริงมากครับตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดูแต่ภาพไม่ได้ต้องมาจับ
เป็นไงบ้างครับ อืม ครับ นี่เพราะฉะนั้นถ้าเป็นของผู้หญิงนะครับ Centric ของผู้ชายถ้าชอบแนวแบบว่า Vintage หน่อยก็เป็น
ไดสตาร์ก็ได้
Daystar นะครับนี่ขอบคุณคุณ
แต่ถ้าอยาก diver ก็ Captain Cook ก็ได้
นี
นะครั่บ
ครับยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามได้ทั้งช่อง Martin Phu และช่องปอนรีวิวนะครับดูว่าเพื่อนๆจะได้เห็นแง่มุมของนาฬิกาในทุกซอกทุกมุมเลยวันนี้ขอบคุณคุณปอนด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับบรรยากาศของ Rado Novelty 2023 ในวันนี้ บอกได้เลยว่าปีนี้เนี่ย Rado เนี่ยจัดเต็มมากๆนะครับ กับนาฬิการุ่นใหม่เพื่อนๆชอบรุ่นไหนกันบ้างครับ ไม่ว่าจะเป็น Rado Captain Cook นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดที่เป็น Skeleton Rado True Square Skeleton Centric และที่สำคัญนะครับ นั่นก็คือ Diastar ที่เป็นหน้า skeleton นะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะได้ทั้งความสุขและก็ประสบการณ์ดีๆ ที่สำคัญครับ อยากให้ทุกคนได้มีโอกาส Feel it กับนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดของแบรนด์ Rado วันนี้ผมจ๊อบ Martin Phu ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ